พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดน้องพีทนะครับเราพาเด็กๆมากินสุกี้กัน
วันพีท วันนี้มันเกิดน้องพีท
ใช่แต่ว่าไปด้วยแต่ว่ามันที่ใส่น้ำด้วยนะนี่อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
จริงไหมเนี่ย ขออวยพรให้น้องหน่อยวันเกิดน้องพีท
อยากไปออยพรตอน ตอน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 ที่เป่าเค้ก
เหรอแล้ววันนี้เรามา กินอะไรกันเนี่ย รู้หรือเปล่าเขาเรียกอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ขอกินน้ำหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวหม้อแบบไหนเนี่ย น้องพลอยได้ถ้วยเด็กสีอะไรครับ
ขาว
สีขาวน้องพีทอ่ะ เจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดได้ถ้วยสีอะไรเนี่ย
ได้สีเขียวเหมือนกัน
แม่ปัดแต่น้ำนี้นึง ไปเลย
ดูสร้อยคอน้องพีทก่อน มีกำไลด้วย <laughs>
เด็กผู้หญิง ยายสีขาว
พีทกินมียอครับครับ
พ่อเพจ๋า สีขาว
โอ้ความเดือดผุดผุดผุดเลย
ให้เล่นมุกกันรู้ใช่ไหม อ้าวหายไปไหน
นี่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 
ลืมเปิดแมส
นี่นี่
<laughs> อ๋อนี่นี่นี่ยักษ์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 เออ
เอา
คือน้องพลอยลืมเปิดแมส
ยายจ๋าขับมุกของพลอยไหม
ช่วยกันทำมาหากิน
มันเกิด
พ่อมันไม่
อืม
มันนั่นนะ
โอ้ยยืดยาว เนี่ยวันเกิดคนนี้นะ
แล้วทำไมปีนไม่ชอบกินผักอะลูก
โอ้โหกินใหญ่เลย ดูน้องพลอยด้วย
แล้วพลอยปักจะหมดเลย
อืมวันนี้วันเกิดน้องพีทพาตากับยายมาด้วย นี่
ยายบอกว่าพี่ไม่ต้องกินข้าว
นะครับ โอ้ดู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 โอ้
ตา
โอ้
นี่นี่นี่ไม่ยอม
นี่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 ขาปากเลย อ่า
นี่เขาเรียกว่ากินหญ้า
นี่
เดี๋ยวยาก
เกี๊ยวยากเกี๊ยวยาก
เกี่ยวเรื่องเกี่ยวเรื่อง
แต่แล้วต้องจิ้มฟันนะ หาจิ้มฟันหน่อยจิ้มฟัน
ระวังฟันทะลุนะลูกค่อยๆจิ้ม
ค่อยๆนะลูกนะ
อ่า
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเลือดไหล
นี่ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ลูกต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้เด็กทำเองไม่ได้ไหนดูสิ
อร่อย
เท่ออกหมดแล้วเก่งมาก
เนี่ยคราวหลังเราจะสั่งแบบนี้ให้น้องพีทกินอย่างเดียวนะ เพราะว่ามา กินแต่แบบนี้เลย
กินแต่ข้าวโพด
กินแต่ข้าวโพด
สั่งมียกกับข้าวโพด
อ๋อ
นกแก้วก็สีทอง
แกสงครามแล้วชอบเลยนะติดใจนะอีกหน่อย
น้องพลอยน้องพลอยทำอะไรอยู่หน้า ปิดท้ายด้วยไอติมน้องพีทช็อกโกแลต ของพี่พลอยวานิลานะครับ นี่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  น่ากินเอง
สุดยอดเลย
เนี่ยตอนที่แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวมันละลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย